ก็ตอนกลางคืนพี่ขุนนอนน้องก็นอนยืนเฝ้าไง <laughs> ตอนกลางวันน้องเปลี่ยนยาม น้องนอนบ้างพี่ขุนก็ยืนเฝ้า โอ้ยดูหาว สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ สวัสดีบรรยากาศตอนเช้าๆนะคะ ดูขุนทอง นอนค่ะ คือ เมื่อกี้เขาก็ยังเล่นอยู่นะคะ พออยู่ดีก็นอนอีกแล้ว สังเกตหลายรอบแล้วนะคะว่าน้องไม่นอนตอนกลางคืนนะคะ ไม่รู้ว่าเกิดจากยุงเยอะ หรือว่าน้องระแวงนะคะ คือตอนกลางคืนนี้ไม่นอนเลย แต่ว่าจะมานอนตอนกลางวันนะคะ นิ่งเลยค่ะ พี่ขุนเมื่อกี้ก็นอนเล่นนะคะ พอเราเดินมาลุกขึ้น แต่น้องนี่นอนต่อค่ะ นอนค่ะ หนูขอพักเอาแรงอะ เพราะว่า อากาศเย็นด้วยนะคะ วันนี้หนาว รู้สึกว่าเริ่มหนาวกว่าทุกวันแล้วค่ะ น้องคงจะชอบ แต่ตอนกลางคืนนี้ไม่นอนเลยค่ะ อาจจะยุงเยอะแล้วเขาก็ระแวงนะคะ เขาชอบนอนแบบ ตั้งแจ้งหน่อย <laughs> วันนี้วันที่ 23 นะคะ น้องก็อยู่กับเรา ตั้งแต่วันขึ้นรถเนาะก็ 12 วันแล้วนะคะ 12 วันกับ 11 คืน คุณยืนหลับหรือเปล่าพี่ขุน คือบรรยากาศดีมากค่ะ บรรยากาศแบบลมเย็นๆ อากาศเย็นเลยอะค่ะ ยิ่งอากาศเย็นแบบนี้พ่อใหญ่ก็ยิ่งตกมันนะคะ คือตกมันไม่หยุดเร็วอะ พ่อใหญ่ก็อยู่ถัดไปจากพี่ขุนนะคะ ส่วนแม่บัวกับน้องผาก็ไปอยู่ที่ทุ่ง กินหญ้าข้าวอยู่ในทุ่งนะคะ พี่ขุนยืนเฝ้าน้อง <laughs> ก็สรุปเลยว่าน้องนี่ชอบบรรยากาศโล่งๆเนาะ ชอบนอนตรงนี้ค่ะ โอ้โห ลมเย็นมากเลยค่ะ แม่ๆพี่ๆ ลมมาแต่ละทีนี่โอ้ <laughs> ขนลุกเลยค่ะ หนาวแล้ว พี่ขุนเป็นห่วงน้องนะคะ อย่าหาอะไรโยนไปใส่น้องล่ะ เห็นน้องหลับก็เป็นห่วงนะคะ คิดว่าเงียบๆแบบนี้น่าจะหลับนานนะคะ ถ้าน้องหมาไม่เห่านะคะ โอ้ย ตัวเล็กหนาวไหมลูก เอาผ้าห่มไหมลูก ลมเย็นมากเลย เต็มที่เลยค่ะ นี่จะขวด จุดยากันยุงอ้อมไว้นะคะ พี่ขุนนี่ยืนมองแต่น้องนะคะ เป็นห่วงน้องเลยค่ะ เป็นห่วงเอ๊ะทำไมน้องนอน น้องไม่สบายหรือเปล่านะคะ ก็ตอนกลางคืนพี่ขุนนอนน้องก็นอนยืนเฝ้าไง <laughs> ตอนกลางวันน้องเปลี่ยนยามเปลี่ยนยาม น้องนอนบ้างพี่ขุนก็ยืนเฝ้า โอ้ยดูหาว โอ๊ย พี่ขุนไปถูต้นไม้ค่ะ น้องเลยตื่นค่ะ ดังขูดขากขูดขากอยู่ น้องก็ตกใจไปค่ะ เอ้ยพี่ขุนนี่ นอนได้แค่5 นาทีเอง พี่ขุนตั้งใจปลุกน้องใช่ไหม พอน้องตื่นแล้วหยุดถูนะคะแม่แม่ พี่ขุนของเรา สงสัยเป็นห่วงน้องค่ะ แบบเห็นน้องไม่ตื่นไม่รู้จะทำยังไงไปถูต้นไม้ พอน้องตื่นแล้วหยุดถูเลยค่ะ รักน้อง เวลาน้องๆก็ไปจับนะคะ ตัวเล็กยังง่วงอยู่เลยนะคะ เดี๋ยวก็นอนอีกนะคะ นอนต่อเลยลูก ไม่มีคนแล้วเงียบแล้ว ตื่นมาแต่ตาเหมือนจะหลับนะคะตัวเล็ก <laughs> เห็นไหม น้องเป็นเพลียๆเป็นง่วงเดินไปเดินมา สงสารน้องจังเลยคุณ ไหนไปดูน้องใกล้ๆสิเป็นยังไง เป็นไงลูก พี่ขุนปลุกหนูเหรอคะ พี่ขุนน่ะถูต้นไม้ดังครับแม่ ผมนอนดีๆอ่ะ ตอนพี่ขุนนอนผมก็ไม่กวนนะ แต่พอผมนอนไม่ได้เลย <laughs> ง่วงนอน พี่ขุนก็เป็นห่วง <laughs> นอนอีกลูก นอนอีก เขาชอบนอนตอนกลางวันนะคะ น่าจะระแวงหรือยังไงนะคะ แต่น้องผาก็ยังนอนกลางวันนะคะ น้องผา พี่ขุนนี่นอนบ่อยค่ะ นอนกลางวัน แต่ตั้งแต่มีน้องมานะคะ พี่ขุนเปลี่ยนไปคือไม่ค่อยนอนกลางวัน แล้วก็ไม่โยนของด้วย น้องฟ้าอยากว่าตอนแต่ก่อนเวลามานั่งด้วยกันอย่างนี้ เวลาไร้ผลไม้นี่โอ้ยพี่ขุน จับนู่นจับนี่โยนนะคะ ขุนบอกผมเป็นพี่ครับ ต้องเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับน้อง ใช่ไหมลูก แล้วจะโยนมาอีก ถือไปไหน พูดถึงก็โยนเลยนะคะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ยังชมอยู่เลย <laughs> ชมไม่ได้นะคะ แน่แน่จะเบี่ยงใส่คุณแม่แล้วค่ะ โอ้ โอ้ คุณ เอ้ย เต็มเต็มเลยค่ะ โดนทั้งมือทั้งโทรศัพท์เลยค่ะ โอ้ยพี่ขุนพี่ขุน แน่ชมไม่ได้เลยนะ ทุกเช้าเลยถ้ามาถ่าย ต้องมีของมาให้ตลอดเลย ดื้อนักก็ไม่ต้องกินไวตามิลเลย ปกติตอนเช้าแม่เอาไวตามิลมาให้กิน เดี๋ยวนี้พี่ขุนคุณแม่เข้าก็จะโยนของใส่นะคะ แม่ ใครทำอะไรครับแม่ผมไม่รู้เรื่อง ใช่ไหมพี่ต้นไม้ผมไม่ได้ทำอะไรเลย ใครก็ไม่รู้อ่ะโยนสับปะรดใส่แม่พ่อใหญ่แน่ๆเลยครับ กินไวตามิลไหมครับ คือไวตามิลต้องเอาให้เวลาที่ควาญรักอยู่ด้วยนะคะ แต่ก่อนคือเวลาต่ายไลฟ์เนาะ ต่ายก็จะตอนเช้าต่ายก็จะเอาไวตามิลมาให้น้องกินนะคะ ไวตามิลที่แม่ๆส่งมาให้ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขานิสัยเปลี่ยนนะคะ ตั้งแต่กลับมาจากเชียงใหม่ เขาแบบดูเหมือนเขาโตขึ้นนิสัยเขาก็เปลี่ยนแล้วก็ นอกจากควาญรักอยู่ด้วยเราก็กลัวเวลา เราเผลอเวลาเรายื่นให้แล้วเผื่อเขาตบมาแล้วเราอะไรอย่างนี้แล้วเราล้มหรืออะไรอย่างเงี้ย ต้องระมัดระวังนะคะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ เราก็จะหยุดคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะคะเผื่อตัวเล็กจะได้นอนอีกเนาะเพราะว่าวันนี้ก็ น้องๆเขาไปตัดอ้อยกันนะคะไม่มีใครอยู่ เดี๋ยวตัวเล็กจะได้แอบงีบอีกพี่ขุนห้ามปลุกน้อง <laughs> ขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปเข้ามาให้กำลังใจนะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ